สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูข้อพึงระวังสำหรับรถยนต์เก่าๆนะ เก่าๆในที่นี้หมายถึงใช้งานมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ สิ่งที่เราต้องดูแลเป็นประจำนะก็คือระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ให้อยู่ในขีดบนไว้ก่อนนะ สอง ระดับน้ำหม้อน้ำนะครับ เราส่วนใหญ่เราก็จะดูแค่ถังพักนะ แต่รถรุ่นเก่าให้ดูที่ตัวหม้อน้ำด้วยนะครับ เปิดฝาหม้อน้ำดูนะ สาม ระดับน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เจอมากับตัวเองนะครับ เดินทางไกลด้วย แอล เอ็น ตองหนึ่งคันนี้นะครับ ไป ห้าร้อย โลนะครับ ขับไปได้ครึ่งทางเองนะ ความร้อนขึ้นนะครับ เกือบแตะเส้นสีแดง สังเกตวัดในไอ้หน้าปัดรถอะ รีบจอดข้างทางนะครับ แวะกินข้าวก่อนจานหนึ่ง แล้วกลับมาเปิดหม้อน้ำดู ปรากฏว่าเติมน้ำไปสองลิตรครึ่งนะครับ หาสาเหตุไม่เจอนะครับ จนมาดูแล้วว่าเออ ฝาน้ำฝาหม้อน้ำเนี่ยมันเสื่อมสภาพนะครับ ยางมันแข็งนะ มันทำให้ไอน้ำอ่ะเวลาร้อนอ่ะมันระเหยออกไปจากฝาหม้อน้ำตรงนี้ทำให้ตัวหม้อน้ำมันแห้ง แต่หม้อพักน้ำมันมีน้ำอยู่ ฉะนั้น รถรุ่นเก่าๆนะ แนะนำเลยนะครับ เปลี่ยนฝาหม้อน้ำไปเลยนะ เพื่อตรงนี้จะได้ไม่มีปัญหาอีก อันนี้แนะนำให้เปลี่ยนของแท้ไปเลยนะ อันละสองร้อยกว่าบาท ที่ รถรุ่นเก่ามันจะเป็นความดัน ศูนย์จุดเก้า บาร์นะ หลังจากเปลี่ยนไปแล้วก็คอยดูทุกอาทิตย์ว่าน้ำมันยังหายไหม ถ้าน้ำไม่หายก็คือจบนะครับ ปัญหาอยู่ที่ฝาหม้อน้ำเสื่อมสภาพนะครับ สำหรับรถรุ่นเก่าๆนะครับ ใครใช้อยู่ ลองดูนะครับ เช็คดูด้วยนะ อย่าไปดูแค่หม้อพักน้ำนะครับ ให้ดูตัวหม้อน้ำนะ โดยเฉพาะ ก่อนเดินทางไกลนะครับ ถ้าความร้อนเกินครึ่งนะครับ ให้แวะจอดเช็ค ก่อนเลย โอเค สวัสดีครับ